สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้เพิร์ทมีเครื่องมือดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เป็นตัวช่วยในการหาแนวรับแนวต้านนะคะ ใครที่บอกว่ายังหาแนวรับแนวต้านไม่คล่องเลย อยากให้รู้จักฟังก์ชันนี้ค่ะ Volume by Price ใน Finansia Hero นะคะข่าวดีก็คือสามารถใช้ได้ทั้งบน PC และมือถือค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูหน้าจอกันนะคะ เพื่อจะแนะนำให้ฟังก่อนว่าคอนเซปต์ของ Volume by Price คืออะไรนะคะ แล้วก็เครื่องมือนี้มีประโยชน์ยังไง ตามปกติแล้วเวลาที่เราดูกราฟใช่ไหมคะ แล้วเราเห็นแท่ง Volume ก็คือเขาจะคำนวณ Volume ของแต่ละวันนะ เดี๋ยวพาไปดูกราฟดีกว่า <laughs> ลืมไปว่ามันต้องใช้อธิบายด้วย นี่นะ อ่ะ ปกติที่เราดูแท่ง volume กันเราก็จะดูแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ zoom in หนึ่งอ่ะ โอเค อย่างเวลาเราดูแท่ง volume อ่ะ สมมติแท่งนี้ เราก็จะดูความหนาแน่น volume ของแท่งนี้ ซึ่งเป็นแท่งล่าสุดก็หมายความว่าเป็น volume ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันที่ 8 เมษายนนะ แต่ว่าคอนเซปต์ของ volume by price เนี่ยเขาคำนวณจากการสะสมของราคาค่ะในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วแต่เราจะเลือกนะ แล้วก็แสดงผลออกมาว่าช่วงราคาใดมีการสะสมของ volume มากที่สุด แล้วก็จะพลอตออกมาในลักษณะของคานแนวขวางนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เดี๋ยวเราลองไปเรียกคำสั่งมาดูกันเลยค่ะสำหรับการเรียกคำสั่งนะคะ เดี๋ยวเพิร์ดบอกใน PC ก่อนเนาะก็จะต้องใช้ปุ่มนี้เหมือนเดิมค่ะ มันจะอยู่ในส่วนของchart type นะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่เมนูนี้มาก่อนก็เลือกที่ chart type ก่อน แล้วก็เลือกปกติเนี่ย ถ้าเราเลือก candlestick มันก็จะเป็นแท่งเทียนปกติเนาะ ทีนี้เลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ จะเห็นคำว่า volume by price ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ อ่ะ นี่คือคานแนวขวางอย่างที่บอกนะคะ เราก็จะเห็นว่าคานไหนที่ยาวที่สุดเนี่ยก็คือมีการสะสมของ volume ในโซนนั้นมากที่สุดนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ค่ะ อย่างตัวอย่างอันนี้เนาะหุ้น BA ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าคานที่ยาวที่สุดอยู่ในช่วงราคานะ 9.34 ถึง 9.74 ใช่ไหมเนี่ยเขาจะมีเลขเขียนไว้ให้นะคะ พร้อมบอกว่ามีการสะสมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างตัว DPaint นะคะ ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดนี่เราก็จะเห็นว่าคานที่ยาวที่สุดนะคะ อยู่ในช่วงราคา 12.90 อ่ะเขาเขียนเลขมากกว่านำขึ้นมาก่อนเนาะ 12.35 ถึง 12.90 นะคะ เป็นจำนวน 42.5% เลยนะคะ ในขณะที่คานอื่นๆเนี่ยสั้นกว่ามากๆนะ ก็อนุมานได้ว่ามีคนถืออยู่ที่ช่วงราคาเนี้ยถึง 42% นะ เราก็ใช้ราคาช่วงเนี่ยค่ะ 12 ปลายๆ 12 12.4 ถึง 12.9 เนี่ย 13 บาทก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็นแนวต้านนะคะ ในขณะที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 8.35 เนาะ ถ้าราคาเขาสามารถกลับตัวแล้วก็ขึ้นมา test โซนนี้ได้ก็คือต้องระวังแรงขายนะคะ ดูภาพรวมต่อมาคร่าวๆนะคะหุ้น FVC เนาะจะเห็นว่าคานที่ยาวที่สุดนะคะ อยู่โซนนี้ 1 บาทถึง 1.14 เอาละค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆ น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆ ต้องการปรับแต่งมันนะคะ ก็ให้ดูช่องตรงนี้ค่ะ ที่เขาเขียนว่า FVC price blocks นะคะ แล้วก็มีเลข 10 ต่อท้ายนะ นั่นหมายความว่าในเขาจะเอาราคา high และ low เนี่ยมาคำนวณนะ แล้วก็แบ่งออกเป็น 10 บล็อกนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปตั้งได้ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ double click ปุ๊บ มันก็จะมี price chart setting นะคะ ที่ volume by price ถ้าเราไม่ชอบสีขาวนะ เราเปลี่ยนสีก็ได้ สมมุติ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เนี่ยเขาก็จะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อ่ะตัว price block นะคะ อันเนี้ยเขาเฉลี่ยออกมาเป็น 10 แท่งใช่ไหม แต่ถ้าเรารู้สึกว่า 10 แท่งมันหยาบเกินไปอ่ะ เราอยากได้จำนวนแท่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ อย่างปกติที่เพิร์ใช้ 35 แท่งนะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ตรงนี้ปรับแต่งได้ตามที่เพื่อนๆต้องการ สังเกตไหมเห็นไหมแท่งมันจะละเอียดขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะซอยราคาลงไปละเอียดขึ้น ตัว volume by price สามารถใช้ได้ทุก time frame อันนี้เราเปิดอยู่ที่ time frame day นะคะ เปิดดู week ก็ได้อ๋อ แต่ว่ามันต้องไปเลือกนะ อ่ะ เนี่ย มันต้องไปเลือกอย่างเงี้ย มันก็ได้ นี่ หรือใน time frame tick ก็ยังใช้ได้นะ แต่ว่ามันเร็วเกินไปอ่ะ มันไม่เหมาะหรอก หลักๆก็คือกลับมาใช้ที่ time frame day เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้สังเกตว่า volume by price มันจะเปลี่ยนได้ตลอด คือเขาจะเฉลี่ยราคาทั้งหมดนะในแท่งเทียน ยิ่งเรา mark ช่วงราคากว้าง ก็คือเขาจะเฉลี่ยในช่วงนั้นอะมาให้เรา มันก็คือจะกว้างขึ้นนะ แต่ว่า หลักๆนะคะ ถ้าเราต้องการใช้ก็คือเราสามารถเลือกดูช่วงคลื่นที่เราต้องการนะคะ คือ อาจจะต้องมองคลื่นออกนิดนึง ถ้ามองคลื่นออกก็จะเป็นประโยชน์นะ แต่ว่าถ้าเกิดมองคลื่นยังไม่ออกเนี่ย ก็เน้นให้มีราคา high และราคา low ของช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่เราเทรด อันเนี้ยมันโชว์ทั้ง 600 แท่งอะ่ะ มันโชว์ตั้งแต่ ย้อนไปไหน ปี 2019 เลยนะ เราอาจจะไม่ต้องดูไกลขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าลองเลือกช่วงล่าสุดนะ เอาสักช่วงนี้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บ สิ่งสำคัญก็คือให้มีราคา high และ low ของโซนนั้นอยู่ เพราะว่าราคา high และ low จะเป็นส่วนที่โปรแกรมเนี่ยเอามาคำนวณเป็นคาน volume by price ให้เรานะคะ นี่อย่างสมมุติเราเลือกโซนนี้ใช่ไหมเนี่ยถอยไปอีกนิดนึงได้ไหม สมมุติว่าเรามองคลื่นใหญ่ในโซนนี้นะปึ๊บ เนี่ยอ่ะก็เนี่ยให้เรา mark กราฟช่วงนั้นไว้นะคะ นี่สังเกตว่าโอ้ตัวเลขมันอ่านยาก <laughs> low เขาก็จะคำนวณตั้งแต่เนี่ย low 1.07 ไปจนถึง high 2.56 นะคะ ในช่วงระหว่างนี้มีการสะสมของ volume ในช่วงราคาใดมากที่สุดนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคานยาวมาก ๆ เลย 1.93 ถึง 1.96 โซนนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โซนนี้เป็นแนวรับได้นะคะ คาดหวังว่าถ้าเกิดเขาลงมา ยังไงก็ไม่ควรหลุดโซนนี้ ถ้าหลุดก็ไหนคานต่อไป ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ โซนล่างอีกไกลเลยนะ เพราะว่า สังเกตว่าโซนนี้โล่งมากเห็นไหมคะ แทบไม่มีอะไรเลย แล้วก็คานยาวๆต่อมาก็คือโซนนี้ มีใครอีก ปึ๊บอ่ะ อย่างตัวนี้นะคะแป๊บนึงนะ ขอซูมเอา โอ้ ถ้าเราดูตั้งแต่คลื่นใหญ่นะคะ ที่ เขาเริ่มทำการ shoot ขึ้นมาตรงนี้นะ สมมุติ mark ตรงนี้เลย ปึ๊บ อันนี้ก็ยังเป็นคานที่ยาวที่สุดอยู่ดีเห็นไหมโซน 4.25 ถึง 4.44 แต่ว่าถ้าสมมุติเราดูกรอบที่แคบลงล่ะ เนี่ยพอเราเปลี่ยนกรอบนะคะ เปลี่ยนช่วงราคา เปลี่ยนโซนราคาเนี่ย ตัว volume by price ก็จะเปลี่ยนตาม ถ้าอย่างโซนนี้นะคะ โซนในคลื่นย่อย ย่อยลงมา ก็จะเห็นว่ามีการสะสมราคาตรงเนี้ยโซน 6 บาท เป็นคานที่ยาวที่สุดนะคะ ซึ่งเขาสามารถยืนเหนือแนวนี้ได้แล้วด้วยนะ ก็คือทะลุคานนี้ขึ้นมานะ ก็สามารถใช้แถวนี้เป็นแนวรับคร่าวๆได้นะคะ อย่างตัว OSP ใช่ไหม ถ้านับตั้งแต่โซนเนี่ยนะคะ low ตั้งแต่โซนประมาณเดือนหนึ่งมา นับมาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือเนี่ยคานที่ยาวที่สุดเขาอยู่ โซนประมาณ 35 ปลายๆเนาะ 35.8.9 อย่างนี้นะ แต่ว่าสังเกตว่าวันนี้ หลุดลงมาแล้วนะคะ ก็คือแนวรับเนี้ย รับไม่อยู่ ต่อให้คานยาวขนาดนี้ก็ยังรับไม่อยู่ อ่ะลองซูมเอาดู โอ้โห จริงๆมันยาวที่สุดตั้งแต่แบบ แต่ราคาเปลี่ยนนิดนึงนะ พอเราซูมเอาเนี่ย เขาก็จะเป็น 35.36 ใช่ไหม อ่ะ ลองมาดู SPVI นะคะ สมมุติว่าเราเลือกดูตั้งแต่โซนที่เขาขึ้นแรงๆตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกปึ๊บ สังเกตว่าราคาคานที่ยาวที่สุดก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ 6.5 นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเราดูเขาลงมาสัมผัส แล้วก็overlap นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าคานมันเป็นโซนแหละ เด้งขึ้น ชน เด้ง ชน อันนี้หลุดลงมานะ แต่ว่าดึงกลับขึ้นมานะคะ ยืน แล้วก็ทำขึ้นพักทะลุ นี่ แล้วก็ไปเลยนะคะ แนวต้านถัดไปนี่เราก็ดูตรงนี้ โซน 7.65 จริงๆ วันนี้ไป test ต้านมาแล้วนะคะ เราก็มีการย่อตัวลงมาปิดที่ 7.5 ค่ะสำหรับการใช้งานบน PC ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วเนาะ ทีนี้เพิร์ทจะให้ดูการใช้งานบนมือถือคร่าวๆนะคะ พอเข้ามาที่หน้าของ Finansia Hero นะคะ ให้ดูแท็บล่างซ้าย เอ้ย เดี๋ยว ล่างขวา ให้ดูแท็บล่างขวานะคะ เห็นคำว่า Chart คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูตรง Indicator นะคะ เลื่อนลงมาอันที่ 3 เห็นไหมคะ Volume by Price ให้เราติ๊กถูกเข้าไปค่ะ แค่นี้เองก็จะขึ้นมาแล้ว นี่แบบนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะตั้งค่าเขาใช่ไหมคะ ก็ไปเซตเนี่ยเข้าไปในตัวแท็บ Setting นะ แล้วก็อันนี้มันอยู่ที่หน้าของ EMA ใช่ไหม ก็ให้กด drop down ลงมานะคะ แล้วก็ไปเลือกตรง Volume by Price นะ ถ้าอยากได้ละเอียดหน่อยเพิร์ดก็ตั้ง 35 เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ กดโอเคไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมเซฟนี่เขาก็จะคำนวณออกมาให้ใหม่นะคะ เอาละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ในการมองหาแนวรับแนวต้านโดยมีตัวช่วยเป็นฟังก์ชัน Volume by Price นะ ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อสงสัยอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถฝากกันไว้ได้ในคอมเมนต์เช่นเคยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Money Hero ของเรานะคะ ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ วันนี้เพิร์ลลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย